โอ้
นี่อันนี้นี่คือว่าเราก็จะถ่ายแบบว่าชิวๆสบายๆนะครับแล้วก็จะใส่ไปเรื่อยๆเท่าที่เราพอกินได้นะครับผมแต่เขาว่าอากาศมันค่อนข้างจะเย็นมากๆเลยนะ
ใช่ ตอนนี้มา
ฮะ ทำไมอ่ะ อุ้ยมันก็ยังได้อยู่โทษทีโฟกัสผมน่าเป็นพูดเยอะไปนิดนึง สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ทุกคนครับวันนี้นะครับผมเราสองคนเนี่ยจะมาทำการเอาตัวรอดในสระน้ำกัน นี่ซึ่งตอนนี้นะครับเพื่อนๆบ้านของเราเนี่ยก็สร้างสระน้ำใกล้เสร็จแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะอีกระดับหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ใส่น้ำลงไปเราก็ได้เล่นน้ำสระว่ายน้ำแล้วนะครับทุกคน
ใช่ค่ะตอนนี้เนี่ย ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้นะครับไหนๆก็ยังไม่ได้ใส่น้ำลงไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเอาตัวรอดกัน1วันเต็มๆเลย
ใช่ค่ะทุกคนวันนี้จะมาเอาตัวรอดในสระว่ายน้ำที่ไม่มีน้ำกันค่ะ
ใช่แล้วครับผมทุกคนตื่นเต้นมากเลยผมมันกว้างมากเลยนะโฟกัส
วิ่งเล่นได้นะคะทุกคน
โอเค
วิ่งมาสระเลย
โฟกัสเร็วนี้เราจะตัวรอดกันยังไงเนี่ย
โฟกัสก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ฟิล์มงั้นเราอะไปเพื่อนๆติดตามกันดีกว่าว่าเราจะใช้ชีวิตยังไง
งั้นเราไปดูวิธีเอาตัวรอดของเรากันดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลย นี่นอนสบายมากเลยนะครับทุกคน
พี่ฟิล์ม
โอ้ย
โฟกัสคิดออกแล้ว
นี่ ว่าไง
วิธีที่หนึ่งอะโฟกัสว่าเราอะมาสำรวจสระน้ำที่เราอยู่กันก่อนดีกว่า
มันก็จัดไปดีโฟกัสมาเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับว่าสระน้ำเราเนี่ยกว้างขนาดไหนนะมีขนาดกว้างมากเลยนะโฟกัสกว้างขนาดไหนโฟกัสลองมายืนกลางแขนตรงนู้น
โอ้เจ็บไหมน่ะ
นี่นะครับกว้างมากๆนะครับทุกคนก็เดินผ่านไป นี่โอ้โห
นี่นะคะทุกคนแล้วบอกเลยนะคะถ้าเราเติมน้ำเนี่ยนะคะน้ำก็จะอยู่ระดับนี้นะคะ น้ำเต็มนี้ใช่ไหม
ก็ลองอันนี้
ไหล
นี่ไงตรงคอโฟกัสเนี่ยตรงคอโฟกัสเลยนะทุกคน นี่ตรงนี้จะพิเศษหน่อยครับตรงนี้ก็จะสามารถนั่งได้นะครับทุกคนเป็นทางขึ้นด้วยแล้วก็เป็นทางที่เราเอาไว้แช่น้ำด้วยนะครับผมใช่ไหมครับผม
แล้วก็ลงสระว่ายน้ำนะคะเวลาแบบว่านั้นนี่โอเคค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นน้ำตกไหลลงมานะคะทุกคน
ใช่แล้วกำแพงของเราก็คือสวยมากๆเลยเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนี่ผมชอบความที่มันแบบว่าไม่เท่ากันมากเลยนะ
ใกล้ค่ะใกล้อีกก็
ก็จะประมาณนี้นะพิมว่านะถ้าเกิดเราอยู่แบบนี้ไปนะพิมว่าเราคงจะเบื่อแน่ๆเลยโฟกัสงั้นเราไปดูวิธีที่2กันดีกว่า
วิธีที่สองเอาไงดีพี่ฟิล์ม
วิธีที่2นะครับผมเราก็จะหาอะไรแก้เบื่อกันหน่อยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นพิณกันในสระว่ายน้ำนะครับทุกคน
เอ้ ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่พิณเหรอมันคืออะไรอะ
แบ๊ก
อ๋อมันคือนี่
มา
มาโฟกัส
ไป
ต่อไปเราก็จะมาเริ่มตีแบดกันเลยกันพร้อมเปล่าไป ไป โอ้ย300 IQ
โอเคโอเค
มา โอ้ยโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เล่นกันเบื่อแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาหากิจกรรมอื่นทำดีกว่างั้นเพื่อนๆนะครับเราไปดูกันวิธีที่3เลยดีกว่า ไปเก็บอันนี้กันมาเก็บกันเก็บกัน
เจ็บนะ
โอ้ย เก็บกันเก็บกัน วิธีที่3ของเราก็มาถึงแล้วนะครับผมต่อไปเราจะมาทำการกินกันว่าตอนนี้เราหิวกันมากๆเลย
ไปค่ะทุกคน
นี่ก็คือมาม่าเผ็ดของเรานะครับผม แต่เพื่อนๆคงสงสัยนะครับว่าทำไมสีมันยังขาวเลยนะปกติมาม่าเผ็ดต้องสีแดงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะมาเติมนี่กันโอ้โหไม่ได้สปอนเซอร์เรานะครับทุกคนครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่กันเลยนะครับผมนี่ก็คือซอสเพิ่มความเผ็ดนะครับผมเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีก็ต้อง
ใช่ ไม่เยอะไม่เยอะ
มาเยอะนะครับทุกคน
โอ้
นี่อันนี้นี่คือว่าเราก็จะถ่ายแบบว่าชิลๆสบายๆนะครับแล้วก็จะใส่ไปเรื่อยเท่าที่เราพอกินได้นะครับผมแล้วตอนนี้ก็บอกเลยนะครับว่าอากาศมันค่อนข้างจะเย็นมากๆเลยนะฮะ
ใช่ ตอนนี้พอ
ทำไมอ่ะอุ้ยมันยังได้อยู่ นี่โอ้โห อุ้ย โทษทีโฟกัสน่าเป็นพูดเยอะไปนิดนึง
เฮ้มา
โอเค
เดี๋ยวมาคลุกเคล้าให้เข้ากันด้วย
นี่ไงกัสเดี๋ยวผมจะป้อนโฟกัสเลยโอเคป่ะ
ไม่เป็นไร ไม่
ตักนี่นะครับทุกคน
ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะมาคนกันก่อน
หลับตาหลับตาหลับตาคน
ได้เลย โอ้ยมันแดงมากเลยโฟกัส
แล้วมันก็จะกินได้เลยเนี่ยแล้วตอนนี้ทุกคนเราก็แบบคนไปเรื่อยตอนนี้คือสีเริ่มจูดจ้าสบลาจ้าจูดสีนี้ก็อาจจะแบบว่าไม่เผ็ดมากหรอกแต่ตอนนี้สีที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยคือแบบว่ามันก็ดูไม่เข้มมากนะคะแต่ว่าทุกคนดูสิ
แดงมาก มันก็ดูไม่เข้มนะแต่มันดูน่ากลัวนะ <laughs> กินเผ็ด แต่เราไม่ต้องกลัวเผ็ดเพราะว่าเรามีนี่เลยน้ำลำไยของเราช่วงนี้กำลังฮอตฮิตเพราะว่ามันเหมาะกับหน้าร้อนของเรามากๆนะขอชิมหน่อย
กันก็มี
มีเนื้อด้วยนะเนื้อลำไย
อร่อย
มันกินแค่นี้แหละวันนี้
โอเค
อันนี้เอาไว้โชว์เฉยขอเล่น
ฮะ มาดูกันนะครับเขาว่าโฟกัสจะกินได้หรือเปล่างั้นขอลูกชิ้นควบคู่ไปด้วยแล้วกัน 1 2 3
คำเดียวรู้เรื่อง กินไปคำเดียวยังคนไม่หมดเลยนะเนี่ยทุกคน เป็นไงโฟกัส
โอ้ยดูสิ
นี่นะทุกคนปกติผมกินเผ็ดได้นะแต่ดูดิสีตะเกียบอะสีแดงเลยอะแล้วผมกินเข้าไปอะ
โอ้ย
คำเดียวรู้เรื่อง
ไม่ไหวไม่ไหว
เผ็ดจัด
แค่โฟกัสกินคำแรกทุกคนเผ็ดจนมืดเลยทุกคนตอนนี้นะ
เลย
เผ็ดนานจัด
ลำไยหายหมดแล้วอ่ะกินแก้เผ็ดอะโหเผ็ดมากเลยทุกคน
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาม่าก็ไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน
กินไม่ไหวอ่ะ โฟกัสไม่ว่านะ เราไปพิธีสุดท้ายดีกว่า
นอน
นอนกันดีกว่าทุกคน นี่ นี่
ขอผ้าห่มหน่อย
ทุกคนครับผมขออนุญาตหนีนอกความเผ็ดกันนะครับไม่ไหวแล้วครับ
มีแล้วความเผ็ดได้ด้วยอ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับผม
นะคะทุกคนสวัสดีเราก็ตัวลาไปก่อนนอนก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไปแล้วครับหนีความเผ็ดครับ วิธีแก้เผ็ดนอน
ตื่นมาลิ้นชา
ลิ้นไหม้เลยนะ พี่กันดูดาวดิดาวลูกหีบอะเห็นไหม
ไม่เห็นดาวสักดวง
ตรงนี้ <laughs> ไม่ไงนั่นอยู่ไกลๆอะไรเราไม่เห็นไงโฟกัสดูดิ
พี่พิม
ฮะ
โฟกัสข่าวนี้ไม่หายเผ็ดแล้วเนี่ย นอน
นอนดีกว่านอน
ไปเดี๋ยวตอนอยู่ความเผ็ดด้วยเหรอ
นอน
ขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้
ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรพูดแต่ความในใจที่มีต่อ เธอ
Thank you for having นะ
อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอ
ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รัก
กัน
Knock on the door จะเปิดประตูหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถามเธอเป็นคำตอบนั้นทุกๆข้อความและจะให้ความรักเป็นล้านหัวใจ
วันที่พบเธอจากที่เคยเท่าๆกับกลายเป็นสดใสเป็นความรักและความเข้าใจ
เป็นเพราะเธอรู้ไหม it's only you.